เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่สี่ความรักของเราไม่ผิด หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างทักทายกันแล้ว หวังคุนหมิงก็เข้าเรื่องทันที และกล่าวขอโทษอย่างสำนึกผิด ผู้เฒ่าหลิว เรื่องนี้เป็นความผิดของหวังฉี หมิงทั้งหมด เขาทำร้ายจิตใจหลิวซือเย่ผมกับภรรยาเสียใจและละอายใจจริงๆ ที่สั่งสอนลูกได้ไม่ดี ส่วนเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหลิวซือเย่ครอบครัวของเราเต็มใจชดใช้ให้เต็มที่ หวังคุนหมิงพูดจบก็หันไปทางกู้เซี่ยงหนานด้วยสีหน้าจริงใจ หลิวซือเย่ลุงขอโทษแทนลูกชายด้วยนะ ที่เขาทำไม่ดีกับเธอ เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอมีอะไรจะเรียกร้องไหม ตราบใดที่พวกเราทำได้ พวกเราจะพยายามชดเชยให้กู้เซี่ยงหนานแอบประหลาดใจกับท่าทีของครอบครัวนี้ ที่ดีกว่าที่คิดไว้มาก อย่างน้อยก็ไม่เหมือนญาติญาติของหลิวซือเยว่ที่ชอบทำร้ายเธอแล้วยังทำหน้าตาไม่รู้ร้อนรู้หนาว เธอก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที แต่ก่อนที่กู้เซี่ยงหนานจะได้พูดอะไร แม่เฒ่าหลิวก็แทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงประจบอะไรกันคะคุณหวัง อีกไม่นานพวกเราก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ต้องเป็นทางการมากก็ได้ค่ะ แม่เฒ่าหลิวพูดต่อราวกับกำลังเล่าเรื่องขำขัน แต่เดิมงานแต่งงานนี้ก็จัดเตรียมไว้สำหรับพวกเราตระกูลหวังกับตระกูลหลิวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นซือเยว่หรือเสี่ยวหรานก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หวังคุนหมิงขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ ผู้เฒ่าหลิวเห็นท่าไม่ดี รู้ทันทีว่าภรรยาผู้ไม่รู้จักกาลเทศะกำลังทำให้เขาเสียหน้า จึงรีบกระแอมตัดบทราวกับเป็นบทละคร เธอหน่ะเงียบไปเลย เรื่องนี้หลิวซือเยว่ของเราเราน่ะทำตัวเอง แต่เธอเองก็เสียหายจริงๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามแสดงความจริงจัง กู้เซี่ยงหนานเห็นผู้เฒ่าหลิวทำท่าจะเริ่มแสดงละคร จึงตัดสินใจไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ เธอเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับหลิวซือเยว่อย่างละเอียดให้สามีภรรยาตระกูลหวังฟัง ราวกับกำลังรายงานข่าว คุณลุงคุณป้า ดูนี่นะคะ กู้เซี่ยงหนานพูดเสียงดังพลางรูดแขนเสื้อขึ้นทั้งสองข้างเผยให้เห็นรอยสีม่วงคล้ำเต็มแขน มีทั้งรอยหยิกรอยตี คนตระกูลหลิวพยายามจะกำจัดฉันเหมือนฉันเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่ง ไม่สนใจว่าฉันจะเป็นตายร้ายดียังไง พวกเขาจะขายฉันให้พ่อแม่แก่ๆ ในเมืองเพื่อเงินสามร้อยหยวน พวกคุณเชื่อไหมคะว่าในสายตาของคนพวกนั้น ฉันเป็นแค่คนไร้ค่า เป็นแค่สิ่งของที่พวกเขาจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีความเป็นคนอยู่ในสายตาพวกเขาเลย คิดดูให้ดีนะคะว่าจะยอมเป็นญาติกับคนแบบนี้จริงๆ หรือเปล่า หลิวซือเย่พูดไร้สาระอะไรของแก ผู้เฒ่าหลิวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพอใจ พูดความจริงไงคะ รับไม่ได้งั้นหรอคะคุณปู่ กู้เซี่ยงหนานพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย พี่ซือเย่พอเถอะนะคะ อย่าทำให้ครอบครัวเราขายหน้าไปมากกว่านี้เลยนะ หลิวซือหรานพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน แซงทำเป็นห้ามปรามพี่สาว แต่แท้จริงแล้วต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าเธอเป็นคนดีมีเหตุผล ต่างจากพี่สาวที่เอาแต่ใจและชอบหาเรื่องกู้เซี่ยงหนานหัวเราะเยาะหึฉันทำให้ครอบครัวขายหน้างั้นหรอ แล้วเรื่องที่ฉันต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับตาแก่คราวพ่อมันเป็นเพราะใคร ก็เพราะเธอนั่นแหละ หนีตามผู้ชายไปจนเป็นเรื่องใหญ่ พอพลาดท่าก็กลับมา แล้วยังหน้าด้านแย่งคู่มั่นของพี่ตัวเองอีก ใครกันแน่ที่ทำเรื่องหน้าอับอายขายหน้าวงตระกูล หลิวซือหร่านได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ชาติที่แล้วเธอเคยทำพลาดไปครั้งหนึ่ง ชาตินี้ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องแต่งงานกับหวังฉีหมิงให้ได้ ในชาติที่แล้ว หลิวซือหร่านมีคนรักของตัวเองอยู่แล้วนั่นคือหนุ่มหล่อพ่อรวยที่อาศัยอยู่ที่ชนบท ด้วยทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะทางบ้าน และคำพูดคำจาที่หวานหู ทำเอาเธออดตกหลุมรักเขาไม่ได้ ก่อนหน้านี้คนในครอบครัวคิดจะจับคู่เธอให้มั่นกับหวังฉีมิง แต่เธอปฏิเสธและตัดสินใจหนีตามแฟนหนุ่มไป แต่พอแต่งงานไปถึงได้รู้ว่าผู้ชายที่เลือกไม่ได้ดีอย่างที่คิด เป็นลูกแหง่ตัวจริง อะไรๆก็ต้องฟังแม่ แม้แต่เงินเดือนเธอก็ต้องให้แม่เขาเก็บ แถมยังห่วงลูกชายอย่างกับจงอางห่วงไข่ เขาไม่เคยแตะต้องเธอเลยสักครั้ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงยังบริสุทธิ์อยู่ พอมีโอกาสแก้ตัว หลิวซือหร่านไม่รอช้า รีบคว้าหวังฉีหมิงไว้ พร้อมมอบความบริสุทธิ์ให้เขาในทันที ส่วนหลิวซือยาเว่พี่สาวบุญธรรม ชาติที่แล้วแต่งงานไปก็มีชีวิตที่สุขสบาย มีลูกชายให้หวังฉีหมิงตั้งสองคน พ่อแม่สามีก็รักและเอ็นดูเธอไม่น้อยเลย ครั้งนี้เธอจะกลับมาทวงทุกอย่างที่เดิมทีต้องเป็นของเธอคืนมาให้ได้ เธอจะไม่ยอมลำบากอีกเด็ดขาด ที่ฉันกลับมาเป็นเพราะว่าฉันเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ว่าที่จริงแล้วคนที่ฉันรักคือพี่ฉีหมิงต่างหากละ พี่ซือเหย่ฉันกับพี่ฉีหมิงเราสองคนรักกัน ถ้าพี่ยังฝืนแต่งงานกับเขา พี่จะมีความสุขจริงๆหรอ ในเมื่อหัวใจของเขาอยู่ที่ฉันไม่ได้อยู่ที่พี่ ขอร้องละ อย่าพรากเราสองคนออกจากกัน อย่าแย่งพี่ฉีหมิงไปจากฉันเลยนะ หลิวซือหร่านพูดจบก็รีบบีบน้ำตาเรียกคะแนนความสงสารทันที หวังฉีหมิงที่ได้ยินคำพูดเหล่านั้น พร้อมกับเห็นคนรักร้องไห้ ขอร้องอ้อนวอนพยายามทำเพื่อความรักระหว่างเขากับเธอก็รับไปประคองและปลอบเธอ หลิวซือเหย่เรื่องมันชัดเจนอยู่แล้ว ฉันไม่ได้รักเธอ เราสองคนถูกคลุมถุงชน ไม่ได้มีความรักให้กัน แต่งงานไปก็ไม่มีความสุข หวังฉีหมิงเอ่ยเสียงทุ้ม ดวงตาจับจ้องไปที่หญิงสาวตรงหน้าอย่างแน่วแน่ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาการกระทำของฉันกับซือหร่านมันผิด แต่นั่นก็เพราะเรารักกัน ความรักของเราไม่ได้ผิด กู้เซี่ยงหนานมองภาพตรงหน้าด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา เธอนึกสมเพชทั้งสองคนอยู่ในใจถึงเรื่องที่ทั้งคู่แอบคบกันแบบลับๆ แถมพอความแตกก็ยังกล้าหน้าด้านอ้างเหตุผลร้อยแปดเพื่อให้ตัวเองดูดี หลิวซือหร่านคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทั้งที่สร้างเรื่องราวแสนอัปยศเองแท้ๆ ก็ยังแสร้งทำเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อเพื่อเรียกร้องความสงสารจากคนอื่น น่าขยะแขยงสิ้นดี กู้เซี่ยงหนานสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ ในเมื่อทุกอย่างมันชัดเจนขนาดนี้ ฉันก็ไม่มีอะไรต้องพูดกับพวกเธอสองคนอีก ลุงลู่คะ ฉันต้องการตัดขาดกับตระกูลหลิว ลุงช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะคะ หลิวซือเย่คิดดีแล้วเหรอ ถ้าตัดขาดจากตระกูลแล้วเธอจะไปอยู่ไหน จะใช้ชีวิตยังไงล่ะ เรื่องนี้ฉันมีทางออกแล้วค่ะ กู้เซี่ยงหนานหันหน้าไปพูดกับหวังคุนหมิงด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่น เรื่องค่าชดเชย ในเมื่อคุณลุงหวังเอ่ยปากแล้ว ฉันก็ขอพูดตรงพูดตรงเลยนะคะ เธอชูนิ้วขึ้นทีละนิ้ว หนึ่ง ฉันไม่ผิด หวังฉีหมิงต่างหากที่ทรยศฉัน ฉันอยากให้เขากับหลิวซือหรานออกมายอมรับผิดและประกาศขอโทษฉันต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมดที่ศาลากลางหมู่บ้านด้วย สอง หลังจากตัดขาดกับตระกูลหลิวแล้ว ฉันต้องการย้ายทะเบียนบ้านออกไป เรื่องนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากคุณลุงหวังค่ะ สาม สินสอดทั้งหมดที่ทางตระกูลหวังมอบให้ ต้องคืนให้ฉันทั้งหมดเพื่อชดเชยความเสียหายทางจิตใจที่หวังฉีหมิงเป็นต้นเหตุ กู้เซี่ยงหนาน ได้รับรู้ความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมว่าปีก่อน ตอนที่สองตระกูลมั่นหมายกัน ทางตระกูลหวังได้ส่งเงินทองมามั่นมาถึงสามร้อยหยวน และเมื่อไม่กี่วันก่อน คู่สามีภรรยาจากตระกูลหวังก็มาปรึกษาเรื่องวันแต่งงาน พร้อมกับส่งสินสอดทองมั่นมาเพิ่มอีกหกร้อย รวมเป็นเงินก้อนโตถึงเก้าร้อยหยวน แต่น่าเสียดายที่เงินก้อนโต ทั้งหมดนี้กลับตกอยู่ในมือของผู้เฒ่าหลิวและแม่เฒ่าหลิว โดยที่เจ้าของร่างเดิมไม่ได้แตะต้องแม้แต่น้อย กู้เซี่ยงหนานรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรม เธอเลยตัดสินใจคิดจะทวงเงินคืนจากผู้เฒ่าจอมงกทั้งสองให้ได้ หญิงสาวจ้องมองสามีภรรยาตระกูลหวังอย่างท้าทาย คุณลุงคุณป้าเห็นด้วยไหมคะ หวังคุณหมิงและภรรยาตาโตด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าจะได้ยินข้อเรียกร้องที่เกินคาดขนาดนี้ ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้น คุณนายหวังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าคนตระกูลหลิวจะทำเรื่องร้ายยางอายแบบนี้ได้ ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเข้าใจความความรู้สึกของหลิวซือเหย่เป็นอย่างดี เมื่อนึกย้อนไปตอนที่ลูกชายของเธอขอถอนมั่นหลิวซือยาเว่แล้วไปมั่นกับหลิวซือหรานแทน ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้องสาวของเธอเอง ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา แม้คุณนายหวังจะไม่ได้สนิทสนมกับหลิวซือเหย่มากนัก แต่จากการพบปะกันไม่กี่ครั้ง เด็กสาวขี้อายและใจดีคนนี้ก็สร้างความประทับใจที่ดีให้กับเธอไม่น้อย วันนี้เมื่อเห็นหลิวซือเหย่ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง เปลี่ยนจากเด็กสาวขี้กลัวและอ่อนแอในอดีต มาเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญและแน่วแน่แบบนี้ คุณนายหวังก็อดรู้สึกชื่นชมไม่ได้ หลิวซือเหย่ แกขอมากไปหรือเปล่า ผู้เฒ่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเข้าใจความความรู้สึกของหลิวซือเหย่เป็นอย่างดี เมื่อนึกย้อนไปตอนที่ลูกชายของเธอขอถอนมั่นหลิวซือยาเว่แล้วไปมั่นกับหลิวซือหรานแทน ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้องสาวของเธอเอง ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา แม้คุณนายหวังจะไม่ได้สนิทสนมกับหลิวซือเหย่มากนัก แต่จากการพบปะกันไม่กี่ครั้ง เด็กสาวขี้อายและใจดีคนนี้ก็สร้างความประทับใจที่ดีให้กับเธอไม่น้อย วันนี้เมื่อเห็นหลิวซือเหย่ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง เปลี่ยนจากเด็กสาวขี้กลัวและอ่อนแอในอดีต มาเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญ ถ้าไม่ทำตามที่ฉันขอฉันจะเอาป้ายประกาศใหญ่ๆ ไปติดไว้ที่หน้าหมู่บ้าน แฉเรื่องชั่วๆของหวังฉีมิงกับหลิวซือหราน ให้ชาวบ้านรู้กันทั่ว จะเปิดโปงธาตุแท้ของพวกคนตระกูลหลิวที่เห็นแก่ตัว ให้คนอื่นเขารู้กันไปเลย ลู่ตงหยางถึงกับอ้าปากค้าง ตกใจจนตาเหลือก ในใจร้องลั่น โอ้โห แต่ก็ต้องยอมรับว่าคำขู่นี้มันทั้งเรียบง่าย รุนแรงและตรงจุดสุดๆ เหมือนเอามีดมาจ่อคอคนตระกูลหลิวยังไงยังงั้น ปกติตระกูลหลิวก็ชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีในหมู่บ้านอยู่แล้ว หลังจากหลิวซือหรานหนีงานแต่งไป ถ้าเรื่องนี้แพร่ไปถึงตัวเมืองในอำเภอ คงขายขี้หน้ายิ่งกว่าเดิม ฝันหวานที่จะได้เกี่ยวดองกับตระกูลหวังก็คงต้องพังทลาย ฮ่าฮ่า พอโดนขู่แบบนี้ คนตระกูลหลิวก็โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง หลิวซือหรานพุ่งเข้ามาจะตบกู้เซี่ยงหนาน แต่ยังไม่ทันได้แตะตัวก็โดนเตะกระเด็นออกไปอย่างแรง
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ